สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่แอมก็จะนำในส่วนของเอ่อเอ่อต้นมอนสเตอร่านะคะ ซึ่งเป็นมอนสเตอร่าที่แม่แอมปลูกเอาไว้ต้นหนึ่งเนาะ แล้วแม่แอมเนี่ยก็ได้ทำการตัดใบมอนสเตอร่านะคะ ออกมาหนึ่งใบ แล้วแม่แอมนะคะก็นำนะคะใบมอนสเตอร่านี้นะคะ ใบนี้นะคะ ไปแช่เอ่อไปใส่ขวดนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในส่วนของใบมอนสเตอร่าใบนี้นะคะ แม่แอมตัดมาแล้วประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะคะ พอตัดมาเนี่ยแม่แอมก็นำมาแช่ในส่วนของเอ่อในขวดโหลแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปวางตกแต่งไว้เอ่อที่โต๊ะทำงานของแม่แอมเองนะคะเอ่อตอนนี้นะคะใบของน้องใบนี้นะคะ ยังมีความสมบูรณ์อยู่มากๆเลยนะคะ เทคนิคของแม่แอมก็คือเอ่อปกติเนี่ยเราจะแม่แอมก็จะแช่ไว้ในขวดอ่าแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกอาทิตย์เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนที่ตัวก้านนะคะ ที่แม่แอมได้ทำการแช่น้ำเอาไว้นะ อยู่มาสามเดือนแล้วนะคะ ใบของน้องเนี่ยก็ยังมีความสดยังมีความสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แอมจะให้ดูในส่วนของใบต้นแม่เขานะคะ ว่าเป็นยังไงนะ นี่นะคะก็เป็นต้นแม่นะคะของต้นมอนสเตอร่านะคะ ที่แม่แอมได้ทำการตัด เอ่อก้านเขาออกไปแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ ซึ่งแม่แอมก็ตัดปกติเลยค่ะเนี่ยค่ะ ตัดแยกออกไปเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม ตัดออกไปนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นในส่วนของตัวไอ้นี่ขึ้นมาใหม่นะคะ หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นก้านแบบนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะ เนี่ยถ้าบ้านใครนะคะมีใบมอนสเตอร่าที่แบบเยอะๆแล้วนะคะ เราสามารถตัดในส่วนของก้านนะคะ สักก้านหนึ่งสักก้านสองก้านก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปปักไว้ในส่วนของนี่ค่ะ เป็นขวดโหลหรือว่าแจกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปวางตกแต่งไว้ในบ้านหรือว่าบนโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ นานมากเลยนะคะ น้องไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวหรือว่าเอ่อจะแห้งหรือว่าเหลืองเลยนะคะ นี่เทคนิคก็คือเราแค่ขยันเปลี่ยนน้ำนะคะ ให้เขาแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ แล้วเวลาใส่น้ำก็เราก็ใส่น้ำแบบว่าไม่ต้องเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือใบมอนสเตอร่าที่แม่แอมนะคะ ได้ทำการตัดแล้วก็ไปปักไว้ในเอ่อในส่วนของแก้วนะคะ หรือว่าแจกันหรือว่าขวดโหลต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ใบน้องก็ยังสวยอยู่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เอ่อถ้าสมมติว่าเอ่อต้นมอนสเตอร่าของเราเนี่ยเอ่อใหญ่แล้วก็มีในส่วนของ ก้านหรือว่าใบออกมาเยอะเกินไปนะคะ เราก็สามารถตัดน้องนะคะ ไปประดับตกแต่งไว้ในบ้านก็ได้นะคะ อันนี้เป็นก้านใหม่ที่กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ อีกสักพักหนึ่งก็แม่แอมก็กะว่าจะถ้าเขาแบบออกมาอีกสักหลอดหนึ่งหรือว่าก้านหนึ่งเนี่ยแม่แอมก็จะตัดน้องออกไปแล้วก็เอาไป เอ่อแช่ในน้ำแล้วก็ให้ในส่วนของรากเขาออกมา แล้วก็จะเอาไปปลูกลงดินใหม่นะคะ ก็แม่แอมก็ตัดไปขายแล้วรอบนึงนะคะ ในส่วนของเอ่อต้นมอนสเตอร่าต้นนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองนำในส่วนของใบมอนสเตอร่านะคะ ตัดแล้วก็เอาไปประดับตกแต่งไว้ในบ้านนะคะ แม่แอมก็แนะนำวิธีนี้ได้อีกวิธีหนึ่งเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ